สวัสดีค่ะ Story of Love สายฝอสายเลาะมาแล้วค่ะ คุณสามีแอบดูอยู่โน่นนะ <laughs> เมื่อกี้เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะออกไปทำงานนะ แล้วเขาก็บอกว่า โอเค ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เปิดเพลง เขาเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ รอนนะ เวลาเราออกมาถือโทรศัพท์ออกมา บอกว่าจะไปทำงาน เขาจะชอบเปิดเพลง เราก็เลยต้องบอกว่าถ้าเกิดเหมือนมีเพลงเข้าไปอ่ะมันจะติดลิขสิทธิ์มันไม่ได้ เขาก็เลยเออฉันรู้ฉันรู้ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบรู้แล้วนะคะว่าไม่เปิดเพลง ถ้าเห็นเราแบบว่าเดินออกจากบ้านสักหน่อยนึงอยากฟังเพลงค่ะ <laughs> อันนี้คือสามีฉันนะคะทุกคน เออ วันนี้เขาก็ทำงานทั้งวันเลยนะคะ อยู่หน้าเครื่องโน้ตบุ๊กทั้งวันเลยค่ะทำงานนะคะ ก็ตอนกลางคืนถ้าเกิดเป็นเหมือนตอนกลางคืนบางคืนก็นอนดึกนะคะ เพราะว่าเขาเล่นหุ้นนะคะ ก็คือเหมือนดูหุ้นนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเราก็ทำงานของเราไปเนาะวันเนี้ยฉันเก็บขิ้งเบิดค่ะทุกคนฉันแบบว่า กวาดรอบๆเนาะสองมือแล้วก็สิแล้วนะ เพราะว่าแบบว่ากวาดทั่วไปเลยทั้งรอบทั้งแล้วก็ ที่เราฉีดอะไรนะ ฉีดหญ้าไว้อะฆ่าหญ้า เริ่มโอเคแล้วก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไปตัดเอาหญ้าที่มันแห้งอะค่ะ ออกไปทิ้งนะคะ วันนี้เราออกไปดูแล้วเออ มันตายอยู่หญ้านะคะ แล้วก็วันนี้ก็มืดมืดฝนจะตกเขาบอกว่าพายุเข้าวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 นะคะ แต่เมื่อเช้าที่บ้านเราอะเหมือนบรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ ลมลมวีวีไหมคะเหมือนหน้าหนาว ก็เลยว่าโอ้ยอย่าเพึ่งหน้าหนาวเด้อเพราะว่าเขาฉันนั่นเพึ่งหว่านปุ๋ยไปอยากให้มันมีน้ำไหมค่ะ นั่นละฉันก็รอน้ำฝนอยู่ตกมาแหน่อย่าไปตกทางอื่นทางอื่นเขาถ่วมแล้วอย่าไปซ้ำเติมเขามาตกบ้านป้ากุ้งเนี่ยนะบ้านฉันนี่หน้าฉันนี่มาตกไข่ใส่ให้ฉันเนี่ยสาธุมันตกแน่เด้อมาทางพี่มาทางพี่ฝน <laughs> วันนี้ก็มาทักทายกันนะคะ ก็เมื่อคืน น้องก็โทรมาแล้วเขาก็คุยเรื่อง เราเป็นเมียฝรั่งที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่แบบไม่เวอร์วังอะค่ะ เป็นเมียฝรั่งก็จริงแต่เหมือนไม่ได้โอ้อวด ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนม ทำไมเธอไม่ชอบซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม น้องเขาก็ถามนะว่าทำไมเธอแบบว่า ไม่แต่งตัวเวอร์วังเหมือนเมียฝรั่งคนอื่นๆ แล้วเขาก็บอกว่าแต่เขาดูชีวิตเราเขาก็รู้ว่ามันมีความสุข เพราะว่า ความสุขมันก็จะแผ่ออกไปเนาะเพราะว่าเรามีความสุขหน้าตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอิ่มเอิมมันก็จะทำให้เราเหมือนดูมีราศีดูดีอะค่ะ นั่นแหละ น้องเขาก็บอกว่าแต่เขาก็ชอบชีวิตเรียบง่ายแบบเรานะ แต่ว่า ทำไมเธอถึง ไม่มีแบรนด์เนมไม่ใช้แบรนด์เนม แต่จริงๆนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เราทำงานเราบอกเลยนะคะว่า เราก็มีใช้กระเป๋าแบรนด์เนมมั่ง แบรนด์เนมไม่ใช่แบบโอ้โหกุชชี่หรือว่า เขาเรียกอะไร Hermès ทุกคน Hermès ฉันยังเรียกผิดเป็นเฮอร์เมสอยู่เลยนะคะ <laughs> Gucci Chanel อะไรพวกนั้นอ่ะทำไมฉันถึงไม่ใช้ Dior Prada อะไรพวกนี้ คือจะพูดจริงๆก็คือ ฉันไม่มีเงินซื้อขนาดนั้นหรอกฉันเสียดายค่ะ ซื้อกระเป๋าอันหนึ่งก็คือเหมือนฉันต้อง เอาเงินไปซื้อ ที่นาที่หนึ่งได้เลยนะคะ อันนั้นฉันเสียดายจริงๆค่ะ แล้วฉันก็สามีฉันก็เกษียณแล้วเนาะก็จะมาใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายพวกนั้นอ่ะ คือฉัน ไม่สามารถค่ะ แล้วด้วยความที่ฉันไม่ชอบด้วยนะคะ ก็เลยความรู้สึกก็เลยเหมือนมันลงล็อกไงคะ สามีเราเกษียณแล้ว แล้วก็เราก็ ต้องเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตของเรา เราจะเอาเงินตรงนั้น มาเพื่อซื้อกระเป๋าใบหนึ่ง แล้วเราเป็นคนที่ใช้ของแล้วไม่เก็บอะค่ะ ใช้ของแบบสุรุ่ยสุร่ายแต่เมื่อก่อน ยี่ห้อที่แบบว่า ฉันใช้ได้นะคะก็คือ Charles & Keith ค่ะ อันนั้นฉันยังรู้สึกแพงนะคะ 2-3 พันน่ะยังรู้สึกแพง แล้วเสื้อผ้าก็คือ Zara H&M อะไรพวกนี้ก็คือแพงสำหรับเราแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่า มันแพงแล้ว สมัยตอนที่เราทำงานเราใช้เงินแบบ ไปกับเสื้อผ้าเครื่องสำอาง แล้วก็ตอนนั้นเราเป็นสิวอะเยอะมากตอนที่อยู่กรุงเทพนะคะ เปิดตู้เย็นไปก็คือมีแต่ ครีมที่ใช้สำหรับสิว มีแต่ยารักษาสิว ไปหาหมอก็คือ ทุกคนเคย ไปหาหมอไหมคะ ไปหาหมอชีก็คือ อาทิตย์ละ 2,000 อาทิตย์ละพันกว่า แล้วเงินเราก็คือหมดไปกับพวกนี้นะคะ พอสิ้นเดือนก็คือออกไปช้อปปิ้ง แต่เราจะชอบช้อปปิ้งก็คือแบบประตูน้ำอะไรพวกเนี้ย ห้างตรงประตูตรงข้ามประตูน้ำมันชื่ออะไรนะ นั่นแหละค่ะ เราก็จะไปตรงนั้นเกือบทุกเดือนนะคะ ทุกสิ้นเดือน แล้วก็พวกกระเป๋า แต่เราชอบกระเป๋าของแบรนด์หนึ่งนะคะ ยี่ห้อโค้ชอะเราชอบมาก แต่ว่าคือมันก็เราก็สามารถเอื้อมได้นั่นแหละ10,000กว่าบาท หรือว่า 7,000 กว่าบาท แต่ว่าพอเรา คิดแล้วตอนแรกอะรอนจะให้ ของขวัญวันเกิดเป็นกระเป๋าโค้ชที่เป็นถังอะเป็น bucket อะ เราก็ไปดูราคาแล้วโอ้โห10,000กว่าบาท อุ้ยไม่เอาหรอก เราเสียดายเงินรอนก็เลยบอกว่าเออแล้วแต่เธอ เธอจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่เธอ แล้วรอนก็ ด้วยความที่เราอยู่ในฟาร์มไหมคะ <laughs> รอนก็บอกว่ากระเป๋าแบบนั้นไม่เหมาะกับเธอ เพราะว่ากระเป๋าแบบนั้นหรือว่ารองเท้าที่มันแบบเป็นส้นสูงสมัยก่อนอะเนี่ยตอนนี้ก็มีสมัยตอนที่เราทำงานชุดกระโปรงที่เป็นแบบว่า วัยทำงานอะแล้วก็รองเท้าที่เป็นส้นสูงตอนที่เราทำงานอะ เราก็มีเก็บอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เคยได้ใช้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นบ้านเราก็คือมันเป็น ดิน เดินออกไปรองเท้าเราจะชอบรองเท้ากำมะหยี่ พอเดินออกไปหน่อยนึง ดินก็ติดแล้วก็คือมันไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัด เราก็เลยใช้แต่กระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้าก็คือมันสะดวกสบายแล้วมันใหญ่ มันก็คือพกทีก็คือได้เลย เพราะว่าเราต้องพกเอกสารของรอนด้วยนะคะ เอกสารของรอนก็คืออยู่ในกระเป๋าตลอดเวลา เพราะว่ามันเป็นพาสปอร์ตเป็นเอกสารพวกนี้เราต้องพกตลอดเวลาเราก็เลยเหมือน ใช้กระเป๋าผ้าก็คือมันเหมาะสำหรับเราแล้วก็มันสบายสำหรับเราอะค่ะ แต่ถามว่า เราชอบยี่ห้อไหม ชอบนั่นแหละ แต่เราไม่มีเงิน เราไม่มีทรัพย์กำลังทรัพย์ที่จะไปซื้อตรงนั้นมาใช้นะคะ แต่ว่าคนที่เขาสามารถมีกำลังทรัพย์ซื้อตรงนั้นมาใช้ได้ มันก็เป็นบุญวาสนาของเขาเนาะเราก็มีบุญวาสนาเท่านี้ที่ว่ากำลังทรัพย์ของเราใช้ได้เท่านี้เราก็ได้เท่านี้ละค่ะ กระเป๋าผ้าค่ะ <laughs> ก็เมื่อก่อนอ่ะ โชคดีหน่อยที่เป็นเราเมื่อก่อนก็คือเป็นคนที่ชอบสะสมเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็กระโปรงกระเป๋าพวกเนี้ยมันก็มีแต่ว่าคือ Charles & Keith อ่ะจะเป็นยี่ห้อที่เราชอบนะคะแล้วเราชอบแล้วก็ เมื่อก่อนก็มี กระเป๋า เขาเรียกว่าอะไรนะกระเป๋า ใส่สตางค์นะคะของ Charles & Keith แต่ว่ากระเป๋าที่เป็นถือพวกเนี้ยของ Charles & Keith อ่ะ มันก็แพงสำหรับเรา 3,000 อะไรอย่างเงี้ยมันก็แพงเราก็ไม่กล้าซื้อสมัยก่อนนะคะแต่ว่าสมัยนี้ยิ่ง ไม่กล้าซื้อไปกว่าเดิมเพราะว่า ด้วยความที่เรา ไม่ได้ทำงานไม่มี เงินไม่ได้มีเงินเดือนนะคะเราก็ใช้เงินของรอนเนาะเราก็จะไปขอเขาก็คือไปใช้ในสิ่งที่ ไม่จำเป็นน่ะเราก็เลยเหมือน อย่ารบกวนเขาดีกว่าเพราะรอนเขาช่วยเขา support อะไรหลายอย่างมากแล้วก็คือทุกอย่างเขาดูแลแล้วแล้วเราจะเอา ความกิเลสของเราแค่เรื่องกระเป๋ามาถือแค่นี้มันไม่จำเป็น เราก็เลยเหมือนหยุดความคิดของเราความโลภกิเลสพวกนั้นอ่ะเราก็เลยเหมือนหยุดดีกว่าเพราะว่า อย่างเรา ไปไหนเราถือ กับสะพายกระเป๋าผ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเดินไปแล้วกับรอนเรารู้สึกอายไหมไม่อายเลยนะคะทุกคนเรารู้สึกดีก็คือเหมือน มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าอุ้ยฉันเป็นเมียฝรั่งแล้วฉันต้องอยากถือกระเป๋าแบรนด์สิฉันต้อง มีตังสิฉันต้องอะไรสิฉันต้องทำตัวเลิศหรูสิ ไม่มีความคิดนั้นอยู่ ในหัวเราเลยนะคะไม่มีการ แข่งขันเรื่องที่ จะทำตัวให้มันโดดเด่นให้มันเวอร์วังเพราะว่าเราอยู่ใน สังคมบ้านนอกเนาะแล้วเราก็ไม่อยากที่จะเป็นจุดเด่น ให้ใครมองมาว่าเอ้ยบ้านหลังนี้มีตังนะเพราะว่าคือมันก็เป็นเหมือนแบบ สังคมทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าทุกวันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะคนติดยาคนอะไรในหมู่บ้านมันก็ยังมีอยู่เราก็เลยเหมือนเวลาเราไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเรานะคะว่าเราไปเที่ยวหรืออะไร จะไม่มีใครรู้ว่า เราไปไหนคนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเราไปไหนก็จะรู้เฉพาะครอบครัวพ่อแม่หรือว่าญาติที่เขาเหมือนมาบ้านแม่นะคะแล้วก็เหมือนแบบอุ้ยไอ มาดามไปไหนรอนไปไหนแม่ก็จะบอกเขาแค่ว่าเออ ไปเที่ยวเขาเดินทางไปเที่ยวก็อย่าไปพูดไปนะก็เออเป็นที่รู้กันเขาก็จะเหมือนแบบว่า เราก็จะทำเหมือนบ้านเราอะยังมีคนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไฟ หน้าบ้านมันก็จะเปิดอัตโนมัติก็คือเหมือน สระว่ายน้ำเนี่ยก็คือมันจะเปิดอัตโนมัติเป็นเวลาของเราไฟรอบบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือจะไม่ให้คนรู้ว่าเราอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ก็คือมาดาม มาดามก็คือโลโซอย่างเรา <laughs> แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะกระเป๋าเราก็มีนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ อย่างส้นสูงหรือว่ากระเป๋า ถือเราก็มีแต่ว่าไม่ใช้ใช้กระเป๋าผ้าค่ะ มันก็เลยเป็นเหมือนแบบว่ามันเหมาะกับเราแล้วอะค่ะ ที่หอบของพะรุงพะรัง แล้วก็ใส่รองเท้าแตะ เราก็ไม่ได้อายนะคะ เราก็เหมือนใช้ชีวิตเป็นเหมือน คนทั่วไปใช้ชีวิต เหมือนต่างจังหวัดอะค่ะใช้ชีวิตตามแบบต่างจังหวัดค่ะ อย่าง เราไปพบเจอเพื่อนไปอะไรเงี้ย ก็มีการแต่งตัวนิดๆหน่อยๆเวลาเราไปท่องไปเที่ยวก็มีการแต่งตัวนิดๆหน่อยๆแต่ว่าคือโชคดีที่เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ ช้อปปิ้งแล้วเสื้อผ้าเยอะอะค่ะ เป็นคนที่ซื้อเยอะแล้วเสื้อผ้าเยอะ มีแต่เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า มันก็เลยทำให้เมื่อเราย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เสื้อผ้าไม่ต้องซื้อเลยล่ะค่ะ คือน้อยมากเสื้อผงเสื้อผ้าซื้อน้อยมากกระโปรงกระเป๋าซื้อน้อยมากก็คือ ซื้อแค่กระเป๋าผ้าล่าสุดที่เราไปกรุงเทพกับรอนนั่นแหละเพราะตัวเดิมก็คือกระเป๋าผ้ามันพังเนาะเราก็ซื้อตัวใหม่แล้วรอนก็บอกเอ๊ะฉันให้ของขวัญของเธอนะ เธอนี่กระเป๋าผ้า <laughs> เหมาะกับเธอมาก ก็รอนก็จะพูดอย่างนี้ก็คืออย่างอื่นอ่ะ มันไม่เหมาะกับเราไงคะที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างจังหวัดเนาะเราก็ แต่ถ้าเกิดใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมันก็แต่งตัวใส่ส้นสูงส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่งได้นั่นแหละ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ เราแต่งตามสถานการณ์ตามถิ่นที่อยู่ที่เราอยู่ ก็เลยเหมือนตอนนี้ก็ใส่รองเท้าผ้าใบหรือว่า รองเท้าที่เป็นหุ้มส้น รองเท้าแตะพวกนี้มันสะดวกสบายสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ชนบท แบบนี้นะคะ ก็คือ ไฮโซ แบรนด์นงแบรนด์เนมก็คือ รู้จักอยากได้ แต่ว่าต้องจัดการกับกิเลสของตัวเอง แล้วก็สถานการณ์ของตัวเอง แล้วก็งบการเงินของตัวเองนะคะ ก็ วันนี้ก็วิดีโอนี้ก็ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย